โอ
นิ่มมาก
้นิ่มๆดึงดึงดึงเลย
ดึบๆค่ะ
อ๋ออาชิม เป็นยังไง อืม สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้น้องเฟอร์มีอะไรมารีวิวเพื่อนๆคะ
เยลลี่
เยลลี่อะไรเอ่ย
อันนี้เยลลี่เฟรนช์ฟรายอันนี้เยลลี่ ชูชิค่ะ
ซูชิเหรอคะเพอะไรเอ่ย
เพ
เพมอแล้วก็อะไรเอ่ยอีกอันหนึ่งอะค่ะ
มอ อันที่น้องเฟิร์นเคยกินแต่น้องเฟิร์นจำชื่อไม่ได้ค่ะหนูไม่รู้ค่ะ
เป็นคุกกี้ใช่ไหมมินิคุกกี้อะไร ช็อกโกแลตเหรอคะ
ใช่ค่ะช็อกโกแลตกับรสนมค่ะ
ไหนจะเปิดอันไหนก่อน
อันนี้ค่ะ
เปิดเลย
นี่ค่ะ
ข้างในจะมีอะไรบ้างมีรสอะไรบ้าง
จะมีรสเหมือนเดิมมีรสแบบเหมือนกันเลยค่ะ
ไหนดูดิมันเป็นสีอะไรมีอะไรบ้างช็อกโกแลตกับอะไรคะ
ช็อกโกแลตกับรสนม
ช็อกโกแลตกับรสนม
ค่อนล่างนะคะก็จะเป็นรสนมค่อนบนก็จะเป็นช็อกโกแลตค่ะตัวนี้
ลองแกะชิมดูสิ มันมีช้อนหรือเปล่าข้างในอ่ะ
ดูก่อนนะคะ
มันจะมีช้อนอันเล็กๆนะข้างในอ่ะเห็นไหมคะ
หาก่อน เทออกมาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่มีนะคะอะไรเนี่ย
นั่นแหละช้อน
อ๋อ ช้อนจิ๋วมาก
ช้อนจิ๋ว
ช้อน
ลองแกะชิม
เอาช้อนวางกัน จะเหมือนปีโป้เลยค่ะ แกะเหมือนปีโป้นะคะ
มันมีเป็นขนมปังด้วยเหรอคะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเม็ดแบบอันแข็งๆนะคะ
ลองชิมดูสิ
ช้อนจิ๋ว
รสชาติเป็นไง
อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ กรอบๆค่ะ กินช็อกโกแลตหน่อย กินเสร็จแล้วก็แปรงฟันนะคะให้สะอาด
ค่ะ โอเคค่ะ
น้องเฟิร์นขอกินให้หมดก่อนนะคะจะได้รีวิวอย่างอื่น
ไหนดวนชิ้นต่อไปซิเป็นอะไร
ค่ะ
ไหนโชว์ดูสิคะเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้ค่ะ
เป็นซูชิเหรอคะเป็นเยลลี่เหรอลูก
ใช่ค่ะ
เยลลี่เพมอ
ต้องระวังนะคะเวลาใช้กรรไกรค่ะ
ค่ะ
ได้แล้ว นี่ ค่ะ
ไหน
นี่ชูชิ
ไหนดูสิ
ซูชิ
ว้าวโอ้น่ากินจังเลย
อ อมเล็ตเขาก็กินนะคะ
เหรอคะ
ออมเล็ตเขาก็รีวิว
ไหนชิมให้เพื่อนๆดูสิ
น้องเฟอร์กินอันตรงกลางก่อนเลยค่ะ
ไหนดูดิไหนโชว์ด้วยไหนโชว์หน่อย โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย
เป็นแบบนี้
โอ้โหไหนดูสิ มือนิ่งๆหน่อยค่ะนิ่งๆหน่อย โอ้เหมือนของจริงเลยอ้าวชิม
ขอจริงจะไม่มีรสนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นรสชาติยังไงคะ เป็นยังไง
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยเหรอคะ
หนึบหนึบค่ะ
หนึบๆแล้วรสชาติเป็นยังไง เป็นรสอะไร รสอะไรคะ
รสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ค่ะ
รสสตรอเบอรี่แล้วชิมอีกอันนึงชิมอีกอันนึง ชิมทุกรสเลยอันนั้นเป็นข้าวปั้นอะไรคะข้าวปั้นปลาใช่ไหม
ปลา แซลมอนหรือเปล่า
ปลาแซลมอนไหนโชว์สิโชว์มาโชว์ใกล้ๆโชว์ให้เต็มๆนะคะไหน เดี๋ยวนะคะ ไหน
ข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะเป็นขาวๆเป็นข้าวค่ะ
ชิม เป็นยังไงคะรสชาติ
อันนี้ก็สตรอเบอรี่นะคะ
สตรอเบอรี่เหมือนกัน
อาจจะเป็นสตรอเบอรี่ทุกรสเลยก็ได้ค่ะ
เอาข้าวปั้นสิไหนโชว์เพื่อนๆด้วย ไหน เดี๋ยวกันนะ โอ
นิ่มมาก
้นิ่มๆดึงดึงดึงเลย
ดึบๆค่ะ
อ๋อชิม เป็นยังไง
มีรสไม่เหมือนใครค่ะ
เป็นยังไงคะรสชาติเป็นยังไง เปรี้ยวหวานเค็ม
หวาน
หวาน
หวานทั้งเปรี้ยวค่ะ
เหรอคะ
เปรี้ยวจะน้อยกว่าหวานจะเยอะกว่า กินอันสุดท้ายเฟรนช์ฟราย
เป็นเฟรนช์ฟรายเป็นอะไรน่ะเยลลี่ gummy เหมือนกันเหรอคะ ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อน ไหน
ก็ยังไม่แกะยังไม่ได้แกะนะคะ
เอาอะไรเนี่ย โอ้เป็นเฟรนช์ฟรายโอเคอ่ะแกะเลย เป็นเยลลี่เหมือนกันนะคะ
กินหอมกินสตรอเบอรี่ มีอันที่ให้จิ้มด้วยค่ะซอส โอ้ย ค่ะ
ไหน
นี่
ไหนคะไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย ว้าวเป็นซอสเป็นรสสตรอเบอรี่
เราจะมากินกันเล
ไหนลองชิมดูสิเฟรนช์ฟราย
ย เฟรนช์ฟรายนี่
ไหนดูสิคะ
ค่ะอันนี้ไม่ได้จิ้มค่ะ
ลองจิ้มดูสิ
จิ้มกันเลยอุ้ยแยมแยมแยม
ไหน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 
เดิน
โอ
อยู่
เอามันจะหยดแล้วค่ะกินเลย เป็นไงคะ
แยมจะเปรี้ยว เฟรนช์ฟรายจะหวาน
เหรอคะ โอเค
สำหรับวันนี้น้องเฟอร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ กดไลค์กด Subscribe ให้น้องเฟอร์ คิดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ